กันลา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 สวัสดีมิลาไฟไปอยู่ในการไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านอยู่กับบังซินและเหล่าฮะกับ Vox Seas Blox Fruits ภาค 2 นั่นเองนะฮะ เล่นงอมแงมตอนนี้เลเวลพันกว่าแล้วนะครับ คลิปนี้มารีวิวผลปีศาจทั้งหมดกันนะฮะ มีทั้งหมด 14 ผลด้วยกันนะฮะ มาดูกันว่าผลปีศาจไหน ฟาร์มดี ฟาร์มเจ๋งหรือเท่พร้อมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาว่าคุณชอบผลปีศาจอะไรมากที่สุดในคลิปนี้คอมเมนต์ใส่ชื่อ Roblox กันมาด้วยนะฮะสุ่มแจก 1,000 Robux นะครับไป map Anime Office Design หรือ Anime Design นั่นเอง map สำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพลย์เป็นตัวละครอนิเมะแถมมีแจกของฟรีตลอดเวลาด้วย เข้ามาในเกมทุกคนจะเจอกับโซนต่างๆมากมายหลายอนิเมะมากๆเลยนะครับ มีทั้งอนิเมะใหม่ๆอนิเมะเก่าๆอนิเมะยอดฮิตนะฮะแล้วก็มีเกมมานิดหน่อยด้วยนะครับเกมดังๆอย่างเซเลตนะครับเกนชงเกนชินนะฮะ Star Rail ก็มีเหมือนกัน พอเราเข้ามาใน map นะครับก็จะมีหัวข้อมากมายนะครับมี teleport นะฮะที่เราสามารถ teleport ไปยังโซนที่เราชื่นชอบได้นั่นเอง กด warp ไปได้เลยนะฮะ และตัวละครก็จะปรากฏต่อหน้าเราทันทีนะครับ นี่อนิเมะใหม่ล่าสุดโคตรตึง สามารถกด E กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้แบบฟรีๆนะฮะ หรือเราจะทดลองแบบทีละชิ้นก็ได้นะฮะ แบบทดลองเอาแค่หน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เอาทรงผมของตัวนี้นะฮะ ได้หมดเลย สามารถเปลี่ยนตัวละครเราให้เป็น R15 หรือ R6 ก็ได้นะครับ ตามใจชอบได้เลยนะฮะ สามารถกดซื้อทั้งหมดได้ภายในปุ่มเดียวนะครับ โดยไม่ต้องมานั่งซื้อทีละชิ้นแบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถ save อวตารนะฮะใส่ชุดนี้ได้ทันทีเลยนะครับ โดยไม่ต้องออกจาก map เลย แถมทุกการซื้อนะฮะเราจะได้ medal หรือว่า point ใน map นะฮะเอามาแลก UGC ฟรีได้เลยนะฮะ สะดวกสบายไม่ต้องมานั่งหาของเองนะฮะ map เราหาไว้ให้หมดแล้ว ฝากด้วยกับ Anime Office Design map เดียวเท่านั้น map ก๊อปเยอะชิบหายเลย ฝากด้วยเด้อเริ่มกันที่ผลแรกกันก่อนเลยผลกิโลนะฮะน่าจะผลกากที่สุดแล้วนะครับ50 Robux แต่ผลนี้สุ่มก็น่าจะเกลือชิบหายเลยออกบ่อยแน่ๆผลนี้มี 4 skill ด้วยกันนะครับ ไม่มี M1 นะ skill Z Heavy Step <coughs> กูเบื่อเกมนี้เลยฮะ ถ้าเราใช้ skill แล้วโดนต่อยมันจะ cancel ทันที เอาใหม่เอาใหม่ skill Z ปั๊มนะฮะระเบิด อันนี้ก็ซัดหน้ากูรัวๆเลย อีกที ทุบพื้นนั่นเองนะฮะ คิดถึงลิงคิงคองเลยกู skill X ช็อตนะฮะ เอาล่มมาแล้วก็ยิงเป็นไง โดน cancel อีกแล้ว เอาล่มยิงเจ้าโอ้โหโคตรเท่ skill C กันดีกว่า โอ้ ยิงแบบกระเด็นนะฮะลอยกันเลยทีเดียว มันก็ดีอยู่นะแต่แบบไม่ค่อย AOE เท่าไหร่ skill F ก็ บินได้นะฮะ ลอยตัวแล้วก็ทิ้งล่ม เพื่ออะไรวะเนี่ย ยิงแม่งเลย นี่แหละฮะ ผลเกลือผลแรก ผลที่ 2 กันเลยดีกว่า ราคา 100 Robux ด้วยผลนี้ก็ผลบาร์กี้ไหมผลบาร์กี้ผล Blade นั่นแหละนะครับ ไม่มี M1 เหมือนเดิม skill Z Blade Slash อุ้ยไกลอยู่นะเอ้ยทำไปเล่นผลนี้นะครับ จริงฟาร์มได้ เห็นน้องๆใช้ผลนี้ฟาร์มกันเยอะนะฮะ เพราะว่ามันไกลมากๆดู ฟาร์มนะครับ skill X Cross Slash ปาปาอุ้ยแม่งตีลังกาด้วย ตีลังกาทำไม แต่เท่ skill C Lasso Spin นะฮะกดค้างนะครับ skill นี้นะครับแอนิเมชันเกมนี้แม่งเฟี้ยวว่ะนะครับ skill F ครับผม บินได้อีกแล้วนะฮะใช้มือตัวเองหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์และนี่แหละฮะคือ 2 ผลเกลือต่อไปนะฮะเริ่มมีระดับขึ้นมานิดนึงนะครับกับผลแรกเลย250 Robux ผลลูฟีดหมวกฟางผลนิกะนะครับที่ เป็นเวอร์ชันยางอยู่ไม่มี M1 เหมือนเดิมนะฮะ skill Z พิสโตลูหมัดยางยืด skill X บาซูกายางยืด นะฮะเป้าเดียวหมดเลยนะครับแต่รวมมอนก็น่าจะได้อยู่ skill C ก็ Gatling Gun ดูเอฟเฟกต์ จ้าโล รัวอยู่นะ skill V ก็ส้นตีนยางยืดปั๊มนะฮะ แล้วก็ skill F ก็ เกียร์ 2และเนี่ย <laughs> คือมึงจะ เกียร์2อย่างนี้เหรอเรื่อยๆ อยากถามเหมือนกันว่ามัน bug หรืออะไร กูลองรีตัวดิ <laughs> กูจะรั่วเลย เกียร์2แพบ โอเคกูว่านายจะตั้งใจทำอย่างนี้เพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ดูท่าเดินกูจะรั่วเลย skill Z ป้ามนะครับเร็วขึ้น skill X ก็บาซูก้ายางยืด skill C Gatling Gun ไกลขึ้นแล้วก็แรงขึ้น ว้าวแต่เดินไม่ได้นะ skill V ก็ ขาช้างยางยืดนะฮะเพื่ออะไรวะเนี่ย กูจะรั่วเลยผลเนี่ย <laughs> ไปผลอื่นต่อไปผล bomb 400 Robux ครับผลนี้ไม่นะฮะถือระเบิดด้วยเป็นไงผล bomb ลูกระเบิดนะเนี่ยดูท่าเดินอย่าล้อเครื่องวาคีดิ ดัมเมียมาเลย <laughs> Explosion Punch นะครับท่านี้นะฮะถ้าน้องๆเลือดน้อยๆเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าถ้าใช้แล้วมันจะพุ่งไปหาศัตรูอย่างนี้ มันมีเสียงหัวเราะอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> กูจะรั่ว ขออีกที นี่ เฮ้ย skill X ระเบิดนะฮะ skill C วางระเบิดนะครับอย่างนี้ บัมบัมบัม ใครเดินมาโดนก็ตายโหงหมดอ่ะกูเดินโอเคกูไม่เป็นไรเนาะ ล่อมอนได้ล่อมอนได้ฟาร์มง่ายอยู่นะผลนี้นะครับ skill V ก็ Magma Bomb ลูกใหญ่เริ่มตูมโอ้ยเอฟเฟกต์แม่งเต็ม10เลยว่ะแบบนี้เอาเรื่องจัดไหนดูดิวง อยากรู้ว่ามันใหญ่ได้ขนาดไหนโอเคกูโดน cancel จบไอเวนพอกันเถอะ เอาเป็นว่ามันก็ได้แหละผลนี้ฟาร์มง่ายอยู่ เป็นผลที่ดีเลยนะฮะฟาร์มได้ชิวๆเข้ามาสู่พวกโลเกียกันบ้างดีกว่านะฮะกับนี่เลยผลแรกผลทรายนะฮะ600 Robux ผลนี้ตระกูลโลเกียก็โดนต่อยก็จะไม่เป็นไรนะอย่างนี้นะครับนะฮะ easy เลย skill Z กันดีกว่านะครับไม่มี M1 เหมือนเดิม Desert Sparta ปล่อยคลื่นหนามไปอย่างนี้ แล้วก็ ทรายทอร์นาโด ทำไมใช้ skill ต้องหมุนตัวด้วย <laughs> กูไม่เข้าใจ skill C อู้นะฮะโอ้เรียกทรายออกมาแล้วก็ระเบิดนะครับขังในทรายเลยนะ ตกลงนี่คอโคไดหรือกาละ จ้า นี่แล้วก็ skill V เปซาโด เปซาโด ทำอะไรอ่ะโอ้ย รวบรวมทรายในมือแล้วก็ระเบิดไงแล้วก็เหมือนเดิมบินได้นะฮะ ควันขโมงโฉงเฉงเลย <laughs> จะรู้ว่าใช้ได้ฮะมันโลเกียนะแต่มันไม่เท่ไงเพราะผลต่อไปเท่กว่าผลไฟ700 Robux กับโดนัทคุงเอสมาตูด ไม่มี M1 เหมือนเดิม skill Z Fireball หมัดเพลิง และ skill X ครับผมน่าจะเป็น เสาเพลิงไหมเสาเพลิงอย่าเลย skill C นี่เท่สุดแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดู ตีลังกายิงปั๊บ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 เฮ้ย บ้าเกินไปหรือเปล่าขอทีระเบิด เสาเพลิงดูนะฮะผลนี้แม่งเท่เท่สุดละ skill C หมุนยิงโอ้โหคุณว่าดันเต้ skill V อุ้ย มีการล้ำด้วยนะ สุกุนะปะเนี่ยมึงไฟดิสเฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบ อยากดูพี่ลำก่อนเลยแล้วก็เย้ โอ้โหปลาสองทีด้วยนะ โดนไปเลย3 ฮิต และ สไลด์ได้สไลด์หนอน สไลด์เป็นไอ้นี่เลย surfboard เลยจะรู้ว่า อยากรู้เหมือนกันสไลด์ในน้ำได้ไหมสไลด์ในน้ำไป อ้าวไม่ได้ แม่งเอ้ยถ้าสไลด์ในน้ำได้ดิเท่ระเบิดเลยนะพี่และนี่แหละครับคือผลไฟนะฮะลำโชว์อีกหนึ่งทีปั๊บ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  ไม่โดนเลยนะฮะต่อไปนะครับผลสามัญประจำบ้านผลแสงฮะ ราคา900 Robux นะผลนี้นะครับนี่มี M1 แล้วมีดาบออกมานะครับฟันได้ชัวชัวชับชับนะฮะฟาร์มง่ายเลยทีนี้ skill Z กันดีกว่านะครับ ส้นตีนแสง พัวเข้าไปนะครับไก่ไก่ แล้วก็แสง slash พัว แล้วก็ฝนแสง นะฮะต้องกดค้างนะครับ วับวับวับพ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 ับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ mirror kick นะฮะ warp ไปเตะส้นตีนหน้าเขาชอบพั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 บตูม เท่แต่หาแดกไม่ค่อยได้ และหาแดกได้เยอะมากที่สุดก็น่าจะ นี่แหละฮะบินได้แต่มันบินไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ แสงจริงป่าวะเนี่ยเฮ้ย แต่ก็ได้แหละนะฮะมันก็บินได้อะ ชัวเข้าไปทีหนึ่ง ช่วงแอปแล้วก็ใช้ทาวีปิดฉากพับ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  อ้าวเรื่องผลแสงและก็เหมือนเดิมตีไม่เข้าไอ้น้อง พี่มันโหด มีแสงก็ต้องมีน้ำแข็งฮะ มี M1 เหมือนเดิมนะครับนี่เลยนะฮะมาเป็นตรีศูนย์เลยฟันได้ชับชับชับ และก็มีแค่4 skill นะฮะ มาเริ่มกันที่ skill Z กันดีกว่า ปล่อยน้ำแข็งออกไปนะฮะเก็บน้ำแข็ง skill X ปล่อยนกออกไปโอเคนะฮะเหมือนเดิมคล้ายๆกันเกือบทุก map skill C แช่แข็งนะครับโทโดโรกิโชตูดและ skill V ก็ต้องแช่แข็งรอบๆใช่ไหมนี่นะฮะตายถูกด้วย <laughs> เพราะอะไรทุก map แม่งมาแนวนี้หมดแหละ ไปนกอินทรี จิ้วจิ้ว แช่แข็งโทโดโรกิ เอาเรื่องนะฮะและแน่นอนว่าผลนี้ก็ต้องเดินบนน้ำได้นะฮะเฮ้ย smooth อยู่นะ ว่าไปว่าไป ปล่อยนกก็ อ้าวนกไม่เป็นน้ำแข็งว่ะ ไปไหนวะนะ <laughs> มันอยู่ตรงนั้นแล้วนี่แหละครับน้ำแข็งนะฮะ ท้ายเลือกก็ใช้แสงดีกว่าราคา 1,100 เลยนะต่อไปผลความมืดนะครับ หนวดดำไงไม่มี M1 นะแล้วก็ไม่เป็นโลเกียด้วยโดนต่อยเข้า ดีแม่งไม่โดนต่อยคูณ2เหมือนในอนิเมะ skill Z กันดีกว่านะครับ Dark Shot นะฮะใครเดินมาใกล้ๆ เรียบร้อยโดนดูดหมดอะนะครับ skill X นะฮะ Dark Pool ดูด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  แล้วก็ skill C คล้ายๆดูดเหมือนกันแต่ระเบิดได้ skill V ก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะบอลเกนกิสีดำ บัม ยังเฉยๆอยู่นะผลนี้นะครับยังไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรมากนะฮะแถมไม่เป็นโลเกียด้วยนะครับฟาร์มยาก ใครจะหาเอาผลนี้ไปฟาร์มไม่แนะนำเท่าไหร่ skill มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ skill Z เนี่ยแรงนะครับแต่ skill อื่นไม่แรงเลยนะครับดูดอย่างเดียว skill V ก็ใช้ได้นะฮะแต่กว่าจะได้ skill V ก็มัด110อ่ะผลความมืดนะครับต่อไปกันเลยดีกว่ากับแมกมานะฮะผลอาคายุทธ ผลนี้ไม่มี M1 แต่แรงนะครับ <laughs> เท่ด้วย แมกมาพันกันก่อนหมาแดงบุ้มโอ้โหเอฟเฟกต์เท่มาก skill X นี่เอามือตบปั๊มนะ <laughs> หน้าสั่นกันเลยทีเดียวยังชอบผลเนี่ย skill C นี่นะฮะเขาเรียกอะไรพื้นลาวาแต่เล็กมากเลยอะ skill V ก็ ฝนแมกมานะครับยิงฝนออกมาได้บอบบอบบอบนะฮะเล็งได้นะครับว่าจะไปซัดใส่ใคร เอาเรื่อง skill F ก็ magma wave นะครับดำดินดำดินโดน damage ด้วยนะแล้วก็ปล่อยออกมาเฮ้ย ทำทำไม เท่แต่หาแดกไม่ได้อย่างนี้ไม่เอาแต่ก็เท่นะครับผมใช้ผลนี้ฟาร์ม มึงมายังไงเนี่ย ต่อไปนะครับผลเซนนะฮะหรือว่าผลพระนั่นเองนะครับราคา 1,500 นะฮะเป็นผลระดับเริ่มโหดแล้วต้องกด F ก่อน transform ไอ้จริงผลนี้นะครับเอามาเล่นกับพวกดาบหมัดดีกว่าเนาะ ทุกๆเกมแหละฮะ Blox Fruits คิงสังกะสีได้ป่าวะไม่รู้นะครับ แต่ผลพระสมมติเอามายืนแทงนะฮะ skill Z กันเลยดีกว่านะครับหมัดพระพุทธเจ้าอ้าวกูโดน cancel เลยหมัดพระพุทธเจ้ากู <laughs> โดนกีกี้ต่อยทีเดียวแม่งไม่ออก skill เลยแก้ด่วนเลยนะแอดมิน กูรำคาญมาก skill Z ปั๊ม skill X หมัดทองคำ และ hitbox กูก็ใหญ่ขึ้นด้วยไงประเด็น แม่ง หวดกูไม่เกรงใจร่างโหดกูเลย skill X ไกลอยู่ skill นี้ skill C นะครับ หมัดพระพุทธองค์อีกแล้ว <laughs> และ skill V ไม่น่ามีใครใช้ ถ้าใช้ใช้มายืนแทงมากกว่านะครับ skill แม่งง่อยมาก ถ้าหาแดกไม่ได้เลย และ skill F ก็กลับมาร่างเดิม ไปกันเร็วๆเลยดีกว่า ต่อไปผลที่มีประโยชน์ที่สุดในตอนนี้ Mirror ฮะผลกระจกนั่นเอง Mirror ซิกแซก ยาวนี่ซิกแซกออนไลน์ไงล็อกแรกเหมือนแลกตาซอย skill X นะฮะ นี่นะฮะ blast เศษกระจกทำงาน skill C นะครับข้ามไปก่อนเอา skill V ก่อน Mirror Impact เรียบร้อย Impact กู โดน cancel เรียบร้อย skill F ดิ พุ่งพุ่งโอเคพุ่งนะฮะแค่นั้นแหละไอ้ขอ skill V อีกรอบ นี่หมุนนะฮะ ใช้ได้อยู่นะทำ damage รอบๆในวง เอาเรื่องอยู่นะจริงๆมันฟาร์มง่ายมากกับผลเนี่ย เฟี้ยวเลยแหละ ส่วน skill C ก็ มันก็คือผลประตูนั่นแหละนะฮะสามารถ warp ไปที่ไหนก็ได้นะครับ warp ไป นี่ ก็ warp มาได้นะครับ cooldown ไม่นานด้วยนะฮะแป๊บเดียวก็กลับมาใช้ได้แล้วเราก็จะ warp กลับไปที่เดิมฟาร์บอย่างนี้นะฮะนี่คือผล Mirror หรือรู้จักกันในผลประตู ต่อไป ผล กาวิตีนั่นเองนะฮะ ผลนี้ก็แรกๆฟาร์มยากอยู่นะครับเพราะว่า <laughs> ก็นั่นแหละฮะกาวิตี้มันก็ฟาร์มยากทุก map แหละ skill Z กันเลยดีกว่านะครับนี่นะฮะสามารถตึงคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไป ด่านที่มอนโหดๆดีกว่า skill Z นะฮะนี่มันจะตึงคู่ต่อสู้แบบนี้เลยนะครับ เอาเรื่องนะเว้ยไม่ธรรมดา skill X นะฮะก็กดค้างนะครับตึงคู่ต่อสู้เหมือนกันแต่ถ้าเราโดนต่อยเมื่อไหร่ก็โดน cancel ทันทีไม่เหมือนกับ skill Z ที่ปล่อยไปแล้วมันจะ stun ชั่วคราว skill C นะฮะกดค้างเหมือนกันนะครับเรียกอุกกาบาตออกมาเล็กๆนะครับ ตึงคู่ต่อสู้แล้วก็ skill Z ต่อ ตึงต่ออีกรอบ skill V เรียกอุกกาบาตลงมาอันเบอร์เริ่มเทิมนะครับใหญ่มากเลยนะ และ skill F ก็ขี่ได้นะครับขี่หินออนไลน์ ใช้ได้นะฮะแต่แนะนำถ้าจะฟาร์มใช้ผลอื่นผลนี้ ไม้ดีต่อไปนะฮะผลสุดท้ายก็ได้อันไอ กาวิตี้เนี่ยราคา 1,800 Robux นะครับส่วนผลสุดท้ายที่โหดที่สุดในตอนนี้นะฮะราคา 2,500 ไพซันนั่นเองนะฮะผลพลิช มีดาบด้วยนะครับไม่เรียกดาบเรียก ตรีศูนย์อีกแล้ว แทงได้อย่างนี้ชับชับชับนะฮะโหดอยู่นะ skill Z ฮะพิษร้ายแรงกดไปนะครับมันจะสุ่มพิษออกมาอย่างนี้นะฮะใครโดนก็โดน damage รัวๆนะฮะ skill X Venom นี่เลยนะครับตีศูนย์ออกไปยิงรัวๆนะฮะเหมือนผลน้ำแข็ง แต่มันจะติดพิษด้วยไง skill C นี่นะฮะเขาเรียกอะไรระเบิดหมอกพิษออกมาใครอยู่ใกล้ๆนะฮะ damage ลดเรื่อยๆเฮ้ย โคตรโหดข้ามไปที่ skill F กันก่อนฮะกับพุ่งขึ้นฟ้า ฟ้าบ แล้วก็พุ่งลงมาอย่างนี้นะฮะทำทำไม กูอยากจะถามทำทำไมนะฮะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้เลยส่วน skill V ก็กลายร่างเป็นเวนอม นะฮะโชว์กันแบบเท่ๆตรงนี้เลย ว้าว โอ้โหน่าเกลียดน่ากลัวพี่ <laughs> ตัวอะไรเนี่ยขอถ่ายรูปก่อนสามารถกด M1 ได้นะครับแต่ว่าตัวใหญ่อย่างนี้เหมือนเดิมฮะโดนมอนกระทืบเละกูบอกเลยอย่าไปหาทำดูดิตีก็ไม่ค่อยโดน <laughs> มาเริ่มกันที่ skill Z กันดีกว่านะครับนี่เลยนะครับปล่อยเขาเรียกอะไรปล่อยมังกือออกมาได้นะครับ dash ได้นะ แย่ น่าเกลียดน่ากลัว skill X นะฮะตรีศูนย์อันใหญ่ปับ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  skill Z ปล่อยนี่เลยนะครับมูมังกรเรื่อยๆเลย skill C ปล่อยหมอกควันออนไลน์นะฮะแล้วก็ดูกูก็โดนกระทืบแล้วกูโดนกระทืบ skill F ครับผมพ่นควันพ่นควันเอามึงดูนะฮะเป็นไง กูโดนกระทืบเกือบตายนะครับ ร่างนี้โหดไหมกูว่าไม่เลย นะฮะกลับไปใช้ร่างเดิมดีกว่านะครับร่างปกติก็โหดอยู่แล้วนั่นแหละฮะคือเวนอมนะครับ คลิปนี้ ประมาณนี้นะครับผมยังฟาร์มเวลไม่ตันนะเวลมันตัน 1,100 นะ map นี้มันเป็น map ของคนบราซิลนะซึ่งปากแซบด้วยนะผู้ชมแม่งด่า Blox Fruits ยับเลย Blox Fruits แม่งสั่งแบนไปรอบนึงอ่ะ <laughs> โคตรมันอะแต่มันยังมีพวกดาบมีหมัดมีปืนอีกนะฮะแล้วก็มี accessory ด้วยถ้าอยากให้ทำรีวิวก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ไปฟาร์มก่อน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป